แบ่งปันเมนูอร่อยๆให้กับคุณผู้ชมแล้วถึงเวลาดูแลสุขภาพกันค่ะ คนที่มีอายุมากกว่า 45 ปี หรือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ เช่นผู้ป่วยโรคเบาหวาน สูบบุหรี่ หรือว่ามีระดับไขมันในเลือดสูงเนี่ย นี่ก็เป็นสาเหตุค่ะที่ทำให้เกิดอาการสมองขาดเลือดเฉียบพลัน หรือว่าร้ายแรงยิ่งกว่านั้นจนถึงขั้นเป็นอัมพาตได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
เราจะทราบได้ยังไงคะว่าญาติหรือคนใกล้ชิดเราเนี่ยได้เกิดอาการสมองขาดเลือดเฉียบพลันเข้าให้แล้วอะค่ะ
ก็คือมีอาการทางระบบประสาทเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันทันที อาจจะเป็นอาการแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก ชาครึ่งซีก ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด เดินเซ ทรงตัวไม่ดี เวียนศีรษะรุนแรง ในบางคนอาจจะมีอาการมองเห็นที่ผิดปกติ เช่นเห็นภาพซ้อน
แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการรักษาอย่างไรได้บ้างเหรอคะ
ถ้าเป็นอาการของสมองขาดเลือดที่เกิดจากหลอดเลือดตีบหรืออุดตันเนี่ย เราจะมีการให้ยาละลายลิ่มเลือดเข้าทางหลอดเลือดดำ ซึ่งเราสามารถให้ได้ในกรณีที่คนไข้มาถึงโรงพยาบาลภายในระยะเวลา 4 ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของหลอดเลือดแตกก็อาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามีข้อบ่งชี้ของการผ่าตัดหรือเปล่าค่ะ
ทราบข้อมูลดีๆแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ อย่าลืมค่ะหมั่นสำรวจสุขภาพตัวเองและคนใกล้ชิดนะคะ จะได้รักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ